สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของธาตุลม ราศีธาตุลมคือนะคะ ราศีตุล ราศีกุม และก็ราศีเมถุน หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรานะคะ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนี้แล้วนะคะ พลังงานนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นพลังงานโดยรวมไม่ใช่ดวงคุณโดยตรง บางครั้งมันอาจจะไม่เกิดกับคุณก็ได้นะคะ หรือไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ แต่ว่ามินอยากบอกเลยว่าไพ่ยิปซีเนี่ยมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่นะคะเพื่อนๆ ถ้าเปิดไพ่ได้ใบดี ขอให้พลังงานนี้ในอนาคตเป็นสื่อให้คุณได้เจอความรักที่ดีเหมือนไพ่กำลังจะบอกนะคะ ไพ่ของคุณออกมานะคะ ไปค่อนข้างดีมากๆธาตุลมนะคะ ไพ่สองถ้วยเพื่อนๆธาตุลมกำลังมีความรู้สึกดีกับใครไหมกำลัง in love ไหมนะคะ ตอนนี้ <laughs> สองถ้วยขึ้นมา คุณกับเขามีใจตรงกันนะคะ แต่ว่าสองถ้วยมันก็เป็นบันไดขั้นหนึ่งกับขั้นสองมันต้องมีใบอื่นประกอบด้วย เดี๋ยวหมอจะดูให้ละเอียด นะคะ เนี่ยมันตรงเลย soulmate นะคะ คุณจะได้พบรัก New Love ความรักครั้งใหม่มาแล้วนะคะ แล้วไพ่ใบนี้ยังเสริมทับออกนะว่า Stay Optimistic จงมองความรักนะคะ ด้วยความศรัทธาศรัทธาในความรักจะนำมาซึ่งนะคะสิ่งดีๆให้คุณ หมอไม่ได้บอกว่า ให้งมงายไม่ใช่นะคะ บางคนบอกศรัทธา คือการงมงายแล้วไม่ใช่ค่ะ คือ อ่ามินอยากบอกว่าบางคนอาจจะเคยคาดหวังมานานเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายหรือจบกับอะไรมา หรือบางคนพลาดความรักมาไม่รู้รัก ใครที่ผ่านมาเราก็มีแต่ความผิดหวัง จนเราเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะ เราไม่มีคู่หรือเปล่าเราไม่มีแฟนไหมอ่าหมออยากบอกว่านั่นแหละค่ะ คนที่ไม่ใช่มันจะจบไปเพื่อนๆให้มองสิ่งดีๆในอนาคตไพ่ตรงนี้บอกว่าเรามีคู่นะ เพียงแต่เราให้ดึงนะคะดึงสิ่งดีๆเข้าหาเรา แล้วไพ่ใบนี้คือการสื่อถึงการอธิษฐานขอพร การสวดมนต์ไหว้พระ หรือบางคนเป็นคู่ที่อธิษฐานขอพรตามกันมานะคะ The Judgment เป็นสิ่งเก่าๆ เก่าจากชาตินี้หรืออดีตชาติก็ได้นะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ ทีนี้มินขอขยายไพ่บางคนนะคะ ไพ่คู่ออกมา King กับ Queen ถือถ้วยติดกันเลย คุณจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่รู้สึกถูกชะตาและผูกพัน ไม่ว่าคุณจะรู้จักเขาเพิ่งรู้จักกันก็ตามคุณจะผูกพันกับเขาเหมือนเอ๊ะ เราเคยรู้จักคุ้นเคยกันมาแต่ชาติปางไหน ถ้าคุณไม่ได้รู้สึกแปลว่าเขารู้สึกกับคุณนะ ตรงนี้ไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา The World เพื่อนๆนะคะ อาจจะเป็นคนที่ทำงานในองค์กรต่างประเทศต่างชาตินะคะ หรือแม้แต่เป็นคนต่างต่างประเทศได้ด้วยต่างชาติได้ด้วย คนนี้เป็นคนที่เข้าใจธรรมชาติดีมากๆ คบกันเราไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะแยะมากมาย หมอไม่ได้บอกว่าจะไม่เปลี่ยนนะคะ แต่แค่ไม่เปลี่ยนมาก เราจะเข้าใจกันดี บททดสอบความรักมีนะคะ ดูขึ้นมา The Sun แสงสว่างนะเพื่อนๆนะคะ นะคะความมีออร่าดาวอาทิตย์ส่องแสงความสุข ความสมหวังกำลังมา คุณอาจจะได้เจอใครสักคนที่เขาอาจจะอายุเท่าคุณหรืออายุมากกว่านะคะ ถ้าอายุมากกว่าหรือเท่าคุณเขาจะหน้าเด็กเพื่อนๆ คนคนนี้นำมาซึ่งความสุขให้คุณนะคะ ตรงนี้นะ อ่าคุณอาจจะเคยไม่คิดอยากจะทำอะไรก็ได้ แต่คนนี้เข้ามาแล้วเขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงหัวใจเราให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะเรากำลังผลิบานอีกครั้งหนึ่งมีความสุขนะคะ สองไม้เท้าค่ะเพื่อนๆ คุณอาจจะเจอทาง โลกออนไลน์ เช่นนะคะ เช่นนะ เพราะโลกออนไลน์สมัยนี้ social life เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วยซ้ำนะคะหนึ่งนะคะสองไม้เท้าเกี่ยวกับเจอทางเพื่อนของเพื่อนแนะนำให้ คนที่คุณดีลประสานงานนะคะ หรือสองไม้เท้าเกี่ยวกับทางแอปก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ ดูให้ดีนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้นะคะ ที่หมอเห็นนะคะ มีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ The Moon ชาวมีนลัคนามีน ธนูลัคนาธนู ความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะแตกต่างกันเช่น บางคนอาจจะอยู่ไกลกัน นะคะ หรือบางคนอายุที่แตกต่าง บางคนก็เชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมนะคะ แต่ความสัมพันธ์มันไม่ได้แตกแยกนะเพื่อนๆนะคะ เพียงแต่มันต้องจูนเข้าหากัน เพราะว่ามันอาจจะแตกต่างกันบ้าง คือความห่างไกล แต่หมอบอกว่าถ้าเป็นคู่กันแล้วมันไม่แคล้วหรอก นะคะ หมอไม่ได้บอกคุณเป็นเนื้อคู่นะ แต่หมอบอกว่าจะอยู่ใกล้หรือไกล ถ้าใช่แล้วมันมันไม่ได้เกินความสามารถนะคะ ของพรหมลิขิตของจักรวาลนี้แล้วค่ะ มันเป็นบททดสอบนะคะ ให้เราได้เข้มแข็งและมั่นคงนะคะ มีเกณฑ์ที่พวกคุณนะคะ นึกถึงกันและกันนะคะ รอที่จะเจอ รอที่จะคุย รอที่จะเดินทางเจอกันด้วยบางคนนะคะ คุณจะได้พูดคุยเรื่องอนาคตด้วยกันด้วยนะ สี่ไม้เท้านะคะ เดี๋ยวมินขอพูดก่อนนะคะ ขอดูที่ผ่านมาสักนิดนึงนะของธาตุลม ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ที่ผ่านมาคุณเคยเจ็บปวดและเสียใจนะคะ เพื่อนๆสามดาบขึ้นมานะคะ สองดาบนะคะ ที่ผ่านมาเนาะ ความรู้สึกที่เรา จะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้อยู่ตกสภาวะที่เรานะคะ มากกว่า สองสาม คนอยู่ในความสัมพันธ์ นะคะ ได้แห้งแมน ความรักที่ทุกข์ระทมขมขื่นเพื่อนๆนะคะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึง บางคนก็ถูกปิดกั้นหรือมีกำแพงหรือเราอาจจะมีกำแพงก็ได้นะคะ ที่ผ่านมาเพราะเราเคยเสียใจและเจ็บปวดมาก่อนนะคะ หนึ่งดาบนะคะ อันนี้ธาตุลมตุลกุมเมถุน คุณอยากได้ความรักที่ชัดเจนมั่นคงนะคะ ไม่อยากได้อะไรที่มันฉาบฉวยนะคะ เก้าเหรียญเราก็เคยมีความสุขนะ อยู่กับตัวเอง นะคะ ที่อยู่กับตัวเองมีความสุข เราก็ไม่ได้ว่าโหยหามากมาย ความรักไม่ได้ดิ้นรนขนาดนั้น แต่แล้วมีใครเข้ามาทลายกำแพงนะคะ ที่อยู่ในใจเรา คนนี้เข้ามาทำให้เราเปลี่ยนความรู้สึกนะคะ เพื่อนๆนะ นะคะ ความรักที่ผ่านมาเราเคยพลาดหวังกับใคร เคยคบกับเขาเป็นแฟนอยู่สถานะเป็นครอบครัวหรือเคยพูดเรื่องอนาคตด้วยซ้ำนะคะ กับเขาแต่ความสัมพันธ์ทำให้เรารู้สึกว่า เราคิดเยอะคิดมากหรือเขาก็ได้ที่คือมันกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ เหนื่อยเนาะเพื่อนๆตรงนี้ The Star ชาวกุมลัคนากุมเราถูกเทหรือเทบางอย่างทิ้งไป มันไม่ได้ดั่งใจมันไม่ได้ดั่งหวังนะคะ ตรงนี้ความรักเรารักเขาทุ่มเทให้แต่เขาก็ไม่ได้ทุ่มเทให้มากเหมือนที่เราทำให้ The Star นะคะ คุณกำลังเยียวยาหัวใจนะที่ผ่านมา คุณก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะเราก็มีความสุขอยู่ได้ด้วยตนเอง นะคะ เราทุกคนมีความฝันและก็ความหวังที่ไม่ใช่ว่าหวัง ฝันหรือหวังลมๆแล้งๆนะคะ คนที่จะก้าวเข้ามามาแล้วเนาะะ มาดูกันนะคะธาตุลม คนที่คุณจะคุยนะคะ เขาเป็นยังไง ไลฟ์สไตล์ นิสัย ตัวตนนะคะเพื่อนๆ โอ้ ใบแรกเลย The Judgment ได้เหมือนคุณเลย เห็นไหมคะ คนเราเจอกันมันไม่ใช่เหตุบังเอิญ นะคะ ตรงนี้ขึ้นมาคุณกับเขาคงเคยผูกพันกันมา บางคนนะคะ อาจจะเป็นคนเดิมๆ คนเก่าๆ คนที่เคยคุย คนที่เคยห่างหายก็ได้นะ เป็นสิ่งเก่าๆที่อยากรื้อฟื้น แต่ถ้าไม่ใช่แปลว่าคู่จากอดีตชาตินะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ นะคะ The Sun นะคะ เป็นไพ่ของเหมือนของคุณเลย คนนี้นะคะ จะนำมาซึ่งความสุข ความบริบูรณ์เข้ามาเติมเต็มในหัวใจเรานะคะ เขาอาจจะเป็นคนเด่น คนดัง มีชื่อเสียง หรือหน้าที่การงานดี โปรไฟล์ดี หรือมีอะไรที่ที่ดีในตัวของเขา แปดไม้เท้าคือการพูด การเจรจาการคุยนะคะ The Magician นะคะ การเจอกันเหมือนเรื่องราวปาฏิหาริย์เลยค่ะเพื่อนๆ คุณจะได้เจอคนที่ใช่สำหรับเราแล้วนะคะ ปาฏิหาริย์รัก โชคชะตานำพามาให้เจอคุณ The Wheel of Fortune อ่า นะคะ อ่า นะคะ คิงถือถ้วยนะคะ คนนี้เขามีหัวใจที่รู้สึกอ่อนโยนนะคะ แล้วก็รู้สึกดีนะ รู้สึกรักนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา หนึ่งไม้เท้า The Chariot ชาวกรกฎ ลัคนากรกฎ มีคนที่เป็นความรักที่อยู่ไกลหรือชอบเดินทางก็ได้นะคะ คนนี้ หรือ นะคะ พวกคุณสองคนกำลังคิดจะเดินทางมาเจอกันดูเวอร์เป็นคน ต่างชาติ เป็นคนที่อยู่แดนไกล หรือบางคนอายุน้อยกว่าเราก็ได้ด้วย เป็นคนที่แตกต่างนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ นะคะ อ่า ตรงนี้ขึ้นมาหมอขออนุญาตเก็บนะคะ ทีนี้หมอขอดูว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างชาวธาตุลมนะ คนที่คุณจะคบคนที่คุณจะดิวเนาะ เขามองเห็นคุณเป็นเดอะซัน สองไม้เท้าแน่นอนล่ะคุณอาจจะเจอกันทางเพื่อนแนะนำให้เพื่อนของเพื่อน หรือที่คุณดิวเรื่องเรียนเรื่องงานหรือแม้แต่ คุยกันในแอปก็ได้นะคะเพื่อนๆตรงนี้ มันเหมือนเขาเฝ้ารอบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ หรือ มันมีคิดเรื่องความห่างไกลก็ได้นะคะ อ่านะคะ ตรงนี้ Hierophant ไพ่พฤษภลัคนาพฤษภนะคะ สิบถ้วย คนคนนี้เป็นคนที่มีเมตตา เป็นคนที่อ่อนโยนคนหนึ่งแล้วค่ะ สิบถ้วย การเจอคุณเขารู้สึกว่าคุณคือความเติมเต็มให้เขา เขานึกถึงการที่จะเป็นครอบเป็นครัวก็ได้นะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ หรือเขาพร้อมที่จะมีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะ อ่า The Emperor ค่ะ ราศีเมษลัคนาเมษนะคะ เป็นคนต่างชาติ ต่างถิ่นแดนไกล ต่างอายุต่างศาสนากับคุณ ไนท์ถือถ้วยนะคะ เพื่อนๆเขาจะเข้ามาลักษณะกัลยาณมิตรนะ ไนท์ถือเหรียญนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ อ่า Temperance นะคะ ความสัมพันธ์นี้หมออยากจะบอกว่า หนึ่งนะคะ มินพูดถึงกรณี เขาอาจจะรู้สึกดีกับคุณก็ได้สำหรับบางคน แต่ความสัมพันธ์นี้หมออยากบอกว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ อ่า ไนท์ถือถ้วยเป็นลักษณะเพื่อน นะคะ หมอไม่ได้บอกว่าเขาอยากเป็นเพื่อนคุณนะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆศึกษาดูดูใจกันไปก่อนนะเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้ขึ้นมา อ่า สิบไม้เท้านะคะ บางคนงานเยอะงานมาก การเจอคุณเขาบอกเป็นโชคชะตาจริงๆด้วย ถ้าเป็นความรักที่อยู่ไกลต่างประเทศต่างชาติ นะคะ หนึ่งไม้เท้านะ The Magician King ถือถ้วยไพ่ใต้สำรับ The Sun เป็นไพ่ของคุณขึ้นมาจริงๆด้วยนะคะ นะคะ ความสุขความสว่างความสดใส คนคนนี้นะคะ เพื่อนๆเขามองเห็นคุณว่าคุณน่าจะเป็นคนที่โปรไฟล์ดีหน้าตาดีหรือเขาเจอคุณแล้วหรือคุยกับคุณแล้วเขามีความสุข นะคะ ตรงนี้ขึ้นมา คิงถือถ้วยเขามีใจที่ผูกพันกับคุณนะคะ ตรงนี้นะเป็นเพราะโชคชะตานำพาก็ได้ แต่คนนี้ถ้าไม่ใช่คุณก็เขานะมีงานเยอะงานมาก นะคะ Temperance คือความแตกต่างกันนะคะ อย่างที่หมออ่านไป คืออาจจะเป็นความห่างไกลหรือมีอะไรที่แตกต่าง ความสัมพันธ์นี้เขามองแล้วคุณคือความอบอุ่นของเขาเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้บางคนอาจจะได้เดินทางไปไหว้พระด้วยกันก็ได้ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาเป็นคนที่มีความรักและเมตตาต่อกัน เป็นไพ่ออกมาดีนะเพื่อนๆตรงนี้บางคนอาจจะเจอกันในเพื่อนที่ทำงานเพื่อนที่เรียนแต่ความสัมพันธ์หนึ่งเหรียญคือ ความรู้สึกที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เพื่อนๆนะ ไม่ต้องรีบร้อนก็ได้ นะคะ มาดูกัน ความรักของ ธาตุลม ปักหลังเป็นยังไงบ้าง หนึ่งดาบคือความจริงคือความชัดเจนเนาะนะคะ Emperor นะคะ บางคนจะเจอความรักต่างชาติ อ่ะ ขออภัยค่ะ Hierophant นะคะ สี่ไม้เท้าเป็นความรักที่นะคะ พร้อมที่จะเติบโตและก็เรียนรู้กันไปนะ ควีนถือไม้เท้านะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ บางคนเจอคนที่อายุแตกต่างกับเราก็ได้นะคะ The Judgment นะคะ หกเหรียญ เป็นความรักพร้อมที่จะอยากเป็นผู้ให้และได้รับพอๆกันเป็นช่วงเวลาที่ดีของคุณนะคะ ที่จะได้เติมเต็มกันและกันนะคะ ตรงนี้เนาะ ควีนถือไม้เท้า คิงถือไม้เท้า ไพ่คู่ออกมานะคะ บางคนทำงานเยอะทำงานมาก และนี่ Emperor นะคะ สิบถ้วยนะคะ Wheel of Fortune Knight ถือเหรียญนะคะ ควีนถือถ้วยนะคะเพื่อนๆ ไพ่ใต้สำรับนะ เป็นคิงถือเหรียญนะคะ มินแค่อยากบอกแบบนี้นะคะ โชคชะตาจะนำพาใครสักคนที่เข้ามา แต่ความสัมพันธ์นี้มันจะดำเนินไป เป็นผู้ให้ได้รับพอๆกันนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้นะคะเพื่อนๆ มินอยากบอกว่าอย่ารีบอย่าร้อน หรือได้เจอกันแล้ว ให้มันสร้างกุศลผลบุญร่วมกัน เพราะคนเราเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ อดีตที่ผ่านมาอาจจะเคยเกื้อหนุนกันสร้างบุญด้วยกัน แต่ถ้าเจอกันแล้วมันสร้างบุญ เขาเรียกว่าเสริมดวงต่อกันใหม่เรื่อยๆ สร้างบุญต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อเติมนะคะ แต่ถ้า อ่า แต่ว่าถ้าสร้างบุญก็คือสร้างบุญนะ แต่ว่านิสัยใจคอที่คบกันนะคะ ต้องเกื้อกูลกันเมตตาต่อกันเหมือนไพ่ขึ้น บางคนอาจจะได้ไปไหว้พระกับครอบครัวนะคะ หรือคนที่คุณจะคบนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ แต่หมออยากบอกว่าบางคนมีภาระหน้าที่การเงินการงานเยอะอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้เราก็ได้นะคะ ตรงนี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกัน แต่ว่าคนที่นะคะ โชคชะตานำพานะมาเจอแล้วนะ เพื่อนๆคนที่อาจจะเคยเกื้อกูลกันมาแต่อดีตชาติก็ได้ อ่ะหมอขอไพ่แนะนำคุณดีกว่านะคะ ไพ่จะแนะนำราธาตุลมยังไงบ้างแปดไม้เท้านะคะ อ่า เดมเพรส The Chariot ความรักคุณ เดินทางบ่อยเดินทางไกล หรือเป็นคนไกลต่างชาติก็ได้นะคะ หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับ เอ่อนะคะ หมอเห็นว่ามีคนที่อาจจะได้เดินทางมาเจอกันใต้สำรับเป็นสองถ้วย The Strength นะคะธาตุลมเป็นคนที่เก่งมีความสามารถเป็นคนที่เข้มแข็ง สองถ้วยค่ะเพื่อนๆ <laughs> ตรงนี้ขึ้นมานะ นะคะมินเห็นไพ่ของคุณขึ้นมา คุณเป็นคนที่ยืนหนึ่งอยู่กับตัวเอง รักตัวเองมากๆ ความรักจะเข้าหาเรานะคะเพื่อนๆตรงนี้จักรวาลจะดึงใครเข้ามา มีเกณฑ์ได้เจอกันด้วยสำหรับบางคน นะคะไพ่ถ้าคุณไม่เดินทางมาเขาก็เดิน เราก็เดินทางไปนะคะ ตรงนี้หรือคุณอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไกล ขอบคุณมากมายค่ะธาตุลมนะคะ ชอบช่วยกด subscribe กดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ